สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับซิลพินกที่ช่องขายรถมอเตอร์ไซค์ Honda สกลนครโดยซิลพินกค่ะ วันนี้นะคะซิลพินกจะพาลูกค้าทุกท่านมาดู Lead 125 และก็ New Lead 125 นะคะว่า 2 รุ่นนี้มีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง อ่ะอันดับแรกเรามาแบบทบทวนกันก่อนนิดนึงนะคะว่า Lead 125 มีการนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยเมื่อ มอเตอร์โชว์ปีที่แล้วนะคะก็คือ ประมาณเมษาปี 2021 นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ขวบ 1 ปีพอดี Honda ก็เลยมีการนำ New Lead 125 เข้ามาจำหน่าย เป็นโมเดลใหม่ล่าสุดค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าทั้งตัว Lead 125 โฉม 2021 แล้วก็ New Lead 125 โฉม 2022 ทั้ง 2 ตัวนี้ยังเป็นการนำเข้านะคะ การผลิตฐานการผลิตอยู่ที่ Honda ประเทศเวียดนามค่ะ สองคันที่จอดอยู่ตรงหน้าตรงนี้นะคะก็คือโฉม 2021 และก็โฉม 2022 ดูด้วยสายตานะคะ อาจจะรู้สึกว่าแบบเขามีความคล้ายคลึงกัน เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่ามันมีอะไรแตกต่างกันบ้าง เบื้องต้นนะคะ ก่อนที่จะแบบพูดถึงในเชิงลึกนะคะ ก็ขอพูดในเรื่องของลักษณะภายนอกก่อน ถ้าเรามองด้วยสายตาด้านหน้าตรงนี้นะคะ เราจะเห็นว่า ในส่วนของ บังโคลนส่วนหน้านะคะ ในส่วนของส่วนหน้าของตัวรถเนี่ยเขาจะมีลักษณะที่ เปลี่ยนไปนะคะ ในส่วนของตัว Lead 125 โฉม 2021 นะคะ ตรงนี้ของเขาจะเป็นแบบโครเมียม แล้วก็หน้าของเขาก็จะเป็นตัว V ยาวขึ้นไปเลย
ส่วนโฉม 2022
เป็นในส่วนของ ด้านหน้านะคะ ก็จะมี 2 ชั้นให้มาตรงนี้นะคะ เป็นตัว V เหมือนกัน แล้วก็จะมี ตรงนี้นะคะที่เพิ่มมา แล้วก็ชิ้นตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะคะ อันนี้จะไม่ใช่โครเมียมเนาะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ แล้วก็ สีนะคะ สีที่ให้มามี 3 สีเหมือนโฉม 2021 แต่เป็น 3 สีที่มีความแตกต่างของโฉม 2021 นะคะ เขาจะมี Lead ที่เป็นสีดำ แต่ว่าพอมาเป็นโฉม 2022 ก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินที่อยู่ตรงนี้ ในเรื่องของระบบเบรกนะคะ ยังเป็นคอมไบเบรกเหมือนเดิม แต่ว่าที่เด่นๆเลย ที่เห็นได้ชัดนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของตัว ระบบการสตาร์ทนั่นเองค่ะ นี่ อันนี้คือตัว Lead 125 โฉม 2021 นะคะ ในเรื่องของการสตาร์ทของเขายังเป็นแบบกุญแจแบบเสียบแล้วก็ไขอยู่นะคะ จะเป็นตัวนี้ ส่วนโฉม 2022 ก็จะเป็น smart key ให้มานะคะ ระบบการสตาร์ทก็จะเป็น smart key smart controller นะคะนี่ อันนี้กุญแจเก็บอยู่ด้านนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นกุญแจรีโมทให้มานะคะ เดี๋ยวให้ดูกุญแจกัน นี่เลยนะคะนี่อันนี้ก็คือ New Lead 125 ก็เพิ่มความพรีเมียมมากขึ้น ในปุ่มของตัวรีโมทนะคะ ก็จะมีปุ่มทั้งหมดอยู่ 2 ปุ่ม ก็คือปุ่มของการสตาร์ทและก็การหารถ รวมถึงเซตในส่วนของสัญญาณการขโมยนะคะเก็บกลับ นี่ แล้วก็มีในส่วนของUSB charger นะคะ ตัวนี้เป็นแบบ Type A นะคะ ไม่แน่ใจว่ามองเห็นกันหรือเปล่าเนาะ ซึ่งของตัวที่เป็นโฉม 2021 ก็เป็น Type A เช่นเดียวกัน อีกอันนึงที่อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ แต่ว่าเป็นอันที่เซลล์พี่นกชอบก็คือในเรื่องของการเปิดฝาถังนะคะนี่ของโฉม 2021 แล้วก็โฉม 2022 เขาสามารถที่จะเปิดฝาถังนะคะ โดยที่เราไม่ต้องหยิบตรงนี้แล้วก็ยกออกนะคะ มันติดกับตัวรถแล้วก็สไลด์โดยการกดปุ่มฝาเปิดฝาถังได้เลยเนาะซึ่งก็จะสะดวกมากขึ้นนั่นเองค่ะในเรื่องของตัวเบาะนะคะ เบาะก็ยังเป็นทูโทนเหมือนกันนะคะเพียงแต่ใช้สีที่ต่างกัน อันก็จะมีทั้งที่เป็นสีน้ำตาลแล้วก็เป็นเบาะสีดำส่วนที่เปลี่ยนอย่างหลักๆเลย แล้วก็เป็นจุดเด่นของการเปลี่ยนแปลงเลยก็คือในเรื่องของเครื่องยนต์นะคะโฉม 2022 เป็นเครื่องยนต์แบบ ESP Plus นะคะตัวนี้ซึ่งเขาเน้นในเรื่องของการให้ขุมพลัง แล้วก็ลดแรงเสียดทานช่วยให้รถเนี่ยแรงขึ้นรวมถึงช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันมากขึ้น ส่วนตัวที่เป็นโฉม 2021 นะคะก็เป็นแบบ ESP ธรรมดาเนาะก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็ในเรื่องของตำแหน่งของการยึดตัวเครื่องกับตัวเฟรมนะคะ ก็มีการเปลี่ยนตำแหน่ง ตัวเดิมจะจุดยึดตรงนี้นะคะนี่เซลล์พี่นกให้ดู อันนี้คือของโฉม 2021 นะคะ ซึ่งพอเป็นโฉม 2022 นะคะ Honda เขาบอกว่ามีการเปลี่ยนตำแหน่งตัวยึดของเครื่องยนต์ใหม่ โดยใช้ตำแหน่งตัวยึดเดียวจุดเดียวกันกับของ PCX 160 นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเด่นในเรื่องของการทำให้สมดุลดีขึ้นนะคะ การทรงตัวของรถดีขึ้น เวลาที่ขับขี่เนี่ยก็จะทำให้มีความนิ่มนวลมากขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ทรงตัวได้ดีขึ้นด้วย อันนี้ก็คือในเรื่องของเครื่องยนต์ที่เปลี่ยนแปลง เครื่องยนต์ที่เปลี่ยนมาเป็น ESP Plus นะคะ ก็ส่งผลทำให้ในเรื่องของการอัตราการประหยัดน้ำมันดีขึ้นจาก 50 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ก็เป็นอยู่ที่ 52.6 กิโลเมตรต่อลิตร ประหยัดขึ้นถึง 2.6 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว นอกจากนี้ก็จะเป็นในเรื่องของท่อไอเสียนะคะ ดีไซน์ใหม่ อันนี้ก็คือท่อไอเสียเดิมของโฉม 2021 นะคะ ของ Lead 2021 ให้ดูท่อว่าลักษณะท่อจะเป็นแบบนี้นะคะ พอมาเป็นโฉม 2022 นี่ อันนี้คือโฉม 2022 เขาบอกว่า ในส่วนขององศาในการจัดวางท่อนะคะ ก็ปรับองศาใหม่ให้การไหลเวียนของไอเสียเนี่ยดีขึ้นนะคะทำให้มีการ ระบายไอเสียได้อย่างหมดจดมากขึ้น ก็เป็นการเพิ่มสมรรถนะของรถนะคะ ประสิทธิภาพของรถให้ดียิ่งขึ้นด้วย รวมถึงในส่วนของ รูที่แบบระบายท่อไอเสียตรงนี้นะคะ ก็มีขนาดใหญ่มากขึ้นด้วย ก็เป็นตัวช่วยในเรื่องของการระบายไอเสียออกจากตัวรถได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนขนาดของ U-Box นะคะ ทั้งตัว Lead 125 โฉม 2021 แล้วก็ New Lead 125 ขนาดของ U-Box จะอยู่ที่ 37 ลิตร นั่นก็คือสามารถบรรจุหมวกกันน็อกแบบเต็มใบนะคะ หรือว่าแบบ full face เนี่ยได้ 2 ใบทั้งโฉมเดิมแล้วก็โฉมใหม่ล่าสุดเลย นี่ให้เห็น U-Box กันนะคะ เท่ากัน แล้วก็ในส่วนของ น้ำมันนะคะ ในส่วนของน้ำมันเชื้อเพลิง ความจุของน้ำมันเชื้อเพลิงทั้งโฉม 2021 แล้วก็โฉม 2022 นะคะ ความจุของน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยอยู่ที่ 6 ลิตรเท่ากัน แต่ว่าอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันของตัวโฉม 2022 จะทำได้ดีกว่า ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าจากเครื่องตัวใหม่บล็อกเครื่องตัวใหม่เป็นแบบ ESP Plus เขามีทั้งเทคโนโลยีในเรื่องของการลดแรงเสียดทาน แล้วก็พละกำลังรถที่มากขึ้นทำให้ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยก็มากตามด้วย ในเรื่องของ Dimension นะคะ จริงๆแล้วเราดูแบบนี้เนี่ย Dimension ของเขาเกือบจะเท่ากันนะคะ มองด้วยสายตาคือ เซลล์พินกมองว่ามันเท่ากันมากๆนะคะ ทั้งในเรื่องของความสูงนะคะ ในเรื่องของความยาวตัวรถค่อนข้างใกล้เคียงกันมากๆ แต่จริงๆแล้วเขามีความแตกต่างกันนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเซลล์พินกจะ พูดให้ฟังนะคะว่ามีความแตกต่างตรงไหนบ้าง พยายามจะหาองศาของการให้เห็น dimension ที่แตกต่างกันนะคะ แต่ว่า มันน้อยจนแบบ ทำให้แบบไม่สามารถถ่ายให้เห็นความแตกต่างของ dimension รถได้เลย แต่ว่าโดยรวมนะคะในส่วนของ dimension รถความยาวของตัวโฉม 2022 นะคะ ก็คือตัว สีน้ำเงินคันนี้ จะมีความยาวมากกว่าโฉม 2021 อยู่ 2 มิลลิเมตรด้วยกันนะคะ 2 มิลลิเมตรนะคะ ดังนั้นเนี่ยจอดแบบดียังไงก็ยังทำให้เห็นความยาวที่มากกว่าได้ยากมากนะคะ โดยความยาวของตัว Lead 125 โฉม 2022 เนี่ยจะอยู่ที่ 1,844 ถ้าโฉม 2021 นะคะ คือคันสีดำจะอยู่ที่ 1,842 ในเรื่องของความกว้างของตัวรถเท่ากันนะคะ อยู่ที่ 680 มิลลิเมตร แล้วก็ความสูงของตัวรถก็เท่ากัน อยู่ที่ 1,130 มิลลิเมตรค่ะ ระยะห่างนะคะ ระหว่างล้อหน้าและล้อหลังนะคะ ของโฉม 2022 ระยะห่างเท่ากันกับโฉม 2021 ก็คืออยู่ที่ 1,273 มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ ส่วนระยะห่างจากพื้นนะคะ ระยะห่างจากพื้นของตัวโฉม 2022 จะสูงขึ้น อยู่ที่ 140 มิลลิเมตรนะคะ ตัวเดิมจะ ห่างจากพื้นอยู่ที่ 138 ดังนั้นเนี่ย แต่จริงๆมันแค่ 2 มิลนะคะ อาจจะไม่รู้สึกในการขับขี่ด้วยซ้ำ ความสูงจากเบาะถึงพื้นนะคะ ตัวเบาะตัวนี้นะคะ ถ้าปิดลงมาเนี่ย ความสูงของเบาะก็จะเท่าเดิมนะคะ อยู่ที่ 760 มิลลิเมตรดังนั้นเนี่ย เวลาขับขี่ก็เลยทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยไม่ได้รู้สึกถึง ความแตกต่างจากโฉม 2021 เลยนะคะ นอกจากจะรู้สึกถึงสมรรถนะของเครื่องที่มันแรงขึ้น แล้วก็นุ่มนวลมากขึ้น ส่วนในเรื่องของความสูงของตัวรถแทบจะไม่มีผลเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกในเรื่องของ U-Box แล้วก็ความจุของน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยก็คือเท่ากันทั้ง 2 รุ่นเลยนะคะ ก็ให้ดูเนาะ ส่วนในเรื่องของโปรโมชั่นนะคะ ใหม่มาเก่าก็ต้องจัดโปรนะคะ ตอนนี้ในส่วนของตัวโปรโมชั่นตัว New Lead 125 เราปล่อยโปรโมชั่นขายเท่าราคาเปิดตัวก็คือ 58,500 แล้วก็เงินดาวเริ่มต้นที่ฟรีดาวนะคะ ส่วนตัว Lead 125 โฉม 2021 อันนี้ก็ต้องโปรแรงนิดนึงค่ะ นอกจากที่จะ ฟรีดาวรับรถ0 บาทแล้ว เรายังเพิ่มโปรโมชั่นนะคะ ให้ในส่วนของคูปองเติมน้ำมันนะคะ มูลค่า 1,000 บาท หรือสามารถ เลือกรับเงื่อนไข แบบที่ไม่ต้องใช้คนค้ำประกันได้นะคะ นั่นก็คือเอามาเป็นตัวเพิ่มดาวได้เลยนะคะ อันนี้ก็สามารถตัดสินใจได้นะคะว่าจะเลือกเป็นแบบไหน